แล้วมันเปลี่ยนแล้วนี่ เปลี่ยนบ่ได้มันไหม ไหมเราเอาบ่ได้
อาภิวาทนาสินิจานิจังวุฒปจายิโนจตารโร
ธรรมวหันติอายุวันโนสุขัง
คารังปีปานิโนเอตวตาจามิสัมปตัง
สัมปะหัง
สัพเพเทวานโมทันตุ อภิวาทนาสินิจานิจังวุฒปจายิโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังปีปานิโนเอตวตัม สัมปตังปุญญังสัมปตังสัพเพเทวานโม อภิวาทนาสินิจานิจังวุตาปจายิโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังปีปานิโนเอตวตัม
สัมปตัง
ปุญญังสัมปตังสัพเพเทวาอนโมทันตุ เกิดเป็นเส้นทางในหมู่บ้านเนาะ ที่ออกเดินบิณฑบาตตอนเช้า อันเฮือดพ่อแม่พี่น้องประชาชน หรือว่าญาติโยม คันแห้งแล้งก็จะบ่จืนบ่เจอเนาะ คันฝนตกมาแล้วก็โอ้ย่างบ่เป็นเลย ประตูเพิ่นแบกติบเขาดอเนาะ ເອົາເບິ່ງໜ້າກ່ອນ
ลุยลุยขี้ต้มหน้าบ้านมะพร้าวที่ผมยังลงไม่เสื้อ
ແມ່ນບໍ່
ลุยลุยขี้ต้มหน้าบ้านมะพร้าวนี่
ມີບໍ່
เอ้ามันก็มีอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ยมันบ่ได้ก็
เดินทางว่าซั่นน่ะ ອະພິວາທະນະສີລິສະ ນິຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ປີປານິໂນ ເອຕະວະຕັງ ປຸນຍັງ ສຳປະຕັງ ສັບເພ ເທວາ ອະນຸໂມທັນຕຸ ທາງກາງໝູ່ບ້ານ ຊື່ນຊື່ຢູ່ເນາະ ອະພິວາທະນະສີລິສະ ນິຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ
อายุ วัณโณ สุขัง
ພະລັງ ປີປານິໂນ ເອຕະວະຕາຈາ ອັມເຫຫິ ສຳປະຕັງ ສັບເພ ເທວາ ອະນຸໂມທັນຕຸ ເສັ້ນທາງກາງໝູ່ບ້ານເນາະ ສອງຟາກທາງ ຝົນບໍ່ຕົກແຕ່ນ້ຳຂັງ ຖ່າຍເບິ່ງນ້ຳແກ່ງແມ່ ໄດ້ຂ່າວວ່ານ້ຳແກ່ງຂຶ້ນ ອະພິວາທະນະສີລິສະ ນິຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ປີປານິໂນ ເອຕະວະຕັງ ປຸນຍັງ ສຳປະຕັງ ສັບເພ ເທວາ ອະນຸໂມທັນຕຸ ເຍ້ຍ ທາງ ນີ້ລະທາງໃນໝູ່ບ້ານເນາະ ອຸປະສັກໃນການບິນທະບາດ จืดเจอ ຢ້ານແຕ່ເມີນ ຕຸ ใส่แกงเลย สนัดเป็ดใต้ดินเลยวันนี้ <laughs> อาภิวาทนาสินิสานิจังวุตปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันเตียม
วัโนสุขัง
ปาดังปีปานิโนเอตวตาจาอัมเหหิสัมปตัง สัพเพเทวะอนุโมทันตุ